อันนี้อะตอกกิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เนี่ย
โอ้ ไหลดีไหมตอกดูอ่ะ
ไหนไหลไหลดีอยู่ครับแล้วเดี๋ยวเอาเอาน้ำกรดใส่เนี่ย
อืม
เอาให้ละเอียดก่อน
ครับ อันนั้นก็ใส่เพื่ออะไรตอก
เพื่อมันจับก้อน
เนี่ยให้มันแข็งเนี่ยมันจับก้อนเนี่ยเนี่ยมันจะจับแบบนี้ครับเนี่ย
อ๋อให้มันจับก้อนเหรอ อ๋อแล้ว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 จับแบบนี้เราก็ทำไง
แล้วก็แกะไปขายถ้ามันเต็มถ้วยอ่ะ
อ๋อ อ๋อน้ำกรดที่อาหนูเนี่ยเหรอ
มีอันนั้นอะไร จ้าเห็นน้ำกรดอันนี้จะใส่แล้วก็คนลง
อืม
คนกันนี่
อ๋อ
นี่แล้วมันจับก้อนกันมันก็จะแข็ง
เนี่ย มันจะแข็งอยู่ในถ้วย
แต่น้ำกรด
รับอยู่เรื่อย
ครับยังคุยกับอนุอยู่เฮ้ยแปลกว่าอยู่ตั้งหากคืนแล้วมากรีดนิ่มจนอ่ะ
อืม
บางทีก็ติดเศษกรีดเศษแปรงเลยนะมีดอ่ะ
ๆหมดเลย
เหรอ ไม่จะไม่ต้องรับอะนะ
ไม่ต้องรับอะครับ
มันจะนิ่ม
อ๋อคือยางแล้วหน้ายางมันนิ่มอะเหรอ
ครับ เมื่อก่อนนี้ที่ไม่ได้ทาเนี่ยสิโอ้โห
ค่ะ
อืม
จนผมจะเฟียงมีดทิ้งอ่ะ
เดี๋ยวก็หน้าฝนเดี๋ยวก็นั่งฝน
เออต้องคอย
เดี๋ยวกันโอ้โห
ต้องคอยรับอยู่เรื่อย
มันไม่คมเอาครับครับมันแข็ง
อืม
คอยรับอยู่เลย
อันนี้หน้ามันแข็งเปลือกมันแข็งไง
อืม
โอ
เนี่ย
้
พอเข้าไปเปลือกแล้วก็เนื้อทรายแล้วก็ถอดน้ำยางพอดี
เพราะ อื
ครับ
ม
ถ้าเข้าไปอีกหน่อยนึงก็ถึง
เข้าไปเข้าไปอีกหน่อยก็ถึงแก่น
ถึงแก่
อืม
ยังไม่หมดเปลือกแรก
ใช้สมแดงน้ำยางออกดีไหมตอกว่า
มันมันออกเสมอนะครับ
ออกเสมอใช่ไหมอืม
ครับ เนี่ยมันก็ออกเสมอเลยอะ
อืม
แล้วเกี่ยวกับ
เลยเนี่ย
มันยัง
อ
แล้วก็เป็นแบบนี้เลยครับ
ไม่ทันเยอะ
ืม
ลวกอันนั้นมันจะออก
อ๋อแล้วเราก็ไปทำแผ่นอีกไหม
ไม่ต้องเอาไปขายเลยจ้ะ
ทำแผ่นทำแผ่นเดี๋ยวเอาอันนี้ไปขายก่อนแล้วค่อยเก็บน้ำทีหลัง
เก็บเก็บน้ำทีหลัง
มันจะมีไม้กวาดใส่
อ๋อ
อือฮึ
ถังอีกต่างหากครับ
อื ม
พวกแฟนวังดาวเข้ามา
อ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเอาน้ำกรดใส่มันจะ
ืม
นู่นนู่นอันนั้นพี่อันนู้นย่อยเก็บเก็บเลย
แข็งตัวแล้ว
อ๋อ
เนี่ยหยอด
เวลานั้นพอมันไหลเสร็จละหยุดแล้วเราก็มาคนน้ำกรดมันก็จะกลับก้อนแบืบนี้นะจ๊ะ
อืม อ ม